งานวิ่งที่มีความสุขความสนุก งานวิ่งการกุศลของคนรักกัน CUT Run for Love วันนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวนะครับ มาในนาม pacer ของทีมสามพรานรันนิ่งเพื่อดูแลนักวิ่งทุกคนให้วิ่งแบบมีความสุข เรามาติดลูกโป่งตั้งแต่ตี 5นะครับ เสร็จแล้วเรามา warm up ร่างกายกันสักหน่อย
ข้างหลังอย่าตีเพื่อนอย่าตีเพื่อน
ทีม pacer เรามีทั้งระยะ 5 กิโลและ 10 กิโลนะครับ พร้อมมาก ประธานกล่าวเปิดงานเสร็จ เราก็ปล่อยตัวนักวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตร Pacer ของเราก็มีระยะตั้งแต่ 50 60 70 และ 80 ก็จะออกตัวไปพร้อมกับนักวิ่งเลยนะครับ เพื่อเป็นการควบคุมเวลาให้กับนักวิ่งด้วย และจะมี sweeper เพื่อปิดท้ายขบวน และดูแลนักวิ่งให้เข้าเส้นชัยทุกท่านจบแบบไม่เจ็บด้วยนะครับ วิ่งกันแบบมีความสุขกันไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยตัวนักวิ่ง 5 กิโลครับ
เตรียมไป 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 คุณแม่เขียนรถตามไม่ทันเลย เป็นงานแร ที่ 5 กิโลเมตรไม่เดินเลย วิ่งกันหมดเลย ปกติจะเดิน โอ้สุดยอดสุดยอดพี่ sweeper รออยู่ค่ะ มีเหลือไหมคะ 5 กิโลเมตรค่ะ 5 กิโลเมตรหมดหรือยังเอ่ย
พี่ปุ้นก็ทำหน้าที่เป็น sweeper นะครับ ร่วมกับ คุณโกเมศแล้วก็น้องก้อยด้วยนะครับอ่ะไปดูนักวิ่งกันต่อเลยครับ อ้าวเราวิ่งเสร็จแล้วมาเจอแอดมินแอน กำลังทำอะไรกันนี่ อ๋อ กายภาพบำบัดนี่เอง เชิญแอดมินแอนสัมภาษณ์ต่อเลยครับ
กับน้องๆทีมกายภาพนะคะจากมหาวิทยาลัยคริสเตียนใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ นอกจากน้องๆจะน่ารักแล้วนะคะ ยังมาอำนวยความสะดวกให้กับนักวิ่งในงานนี้นะคะ ด้วยการนำทีมกายภาพนะคะ จากมหาวิทยาลัยคริสเตียนนะคะ มาเต็มทีมเลยนะคะ เรียกว่า full team กันเลยงานนี้ และเรานะคะก็ได้ทดสอบเครื่องมือไปแล้วนะคะนี้
บนเวทีแล้วก็ท่านนายอำเภอ
นี่นะคะนี่
นักกีฬาที่
พี่ชายเราทดสอบอยู่นะคะ
ท่านเลยนะคะที่
พี่อยากรู้ว่าเครื่องนี้มันใช้ทำอะไรคะ
ลดปวดได้เหมือนกันค่ะลดมัด กล้ามเนื้อเกร็งตัวหรือว่ากล้ามเนื้อที่มันหดเกร็งอยู่อะค่ะ สามารถลดปวด
มันชื่อเครื่องอะไรอะคะ
ถ้าชื่อเครื่องคือชื่อเครื่องอิโตะ
อ๋อ
ของบริษัทมาท่าค่ะ
เป็นเครื่องมือแพทย์ที่เอาไว้สำหรับการลดปวดลดการ
เป็นกระแสไฟฟ้า
อ๋อ นี่นะคะ และนอกจากการใช้เครื่องมือแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะก็น้องๆก็มีทีมกายภาพนะคะ ที่มานวดให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่า เราชอบเรียนกายภาพนะคะ อยากเป็นนักกายภาพนะคะ ตอนนี้ก็มหาวิทยาลัยคริสเตียนนะคะ จังหวัดนครปฐมของเรานะคะ ก็เปิดรับนักศึกษาอยู่นะคะ สามารถมาเรียนกันได้เลยนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อไปที่มหาวิทยาลัยคริสเตียนได้เลยค่ะ